สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งอันนี้ดูจ้าพี่น้องเห็นบ่ นี่จ้า แสงเหนือ นางมาอยู่เมืองนอกนางก็หาก็เห็นคือกันจ้า เบิ่งดูจ้าพี่น้องเห็นบ่
Darling, look behind.
โย่
Katso tuonne.
พู้นนะคะพี่น้องมาอีกแล้วพู้นนะ อุ้ย เอ้ย พู้นนะงามหลายจ้ะพี่น้อง มึงดูล่ะ โอ้ย หาก็เห็น เกิดขึ้นมาก็หาก็เห็น พู้นนะจ้ะ งามหลาย โอ้ย พู้นนะ
Look up.
โอ้
Kaunis.
งามหลายจ้ะพี่น้อง พู้นน่ะ เบิ่งดูจ้ะ เบิ่ง แสงเหนือจ้ะ นี่เขาเอิ้นแสงเหนือจ้ะ พู้นน่ะ นี่เป็นอันอีเกิ้งเฮานั่นนี่จ้ะ พู้นน่ะ งามจ้ะ งาม นี่ล่ะจ้ะ นางมาอยู่นางก็หาก็เห็นคือกันเด้อจ้ะพี่น้อง
Oh, darling, look behind there, up.
พู้นน่ะจ้ะ เบิ่งมันขึ้นเนาะ เบิ่งแสงเหนือดูจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวนางสิให้เบิ่งอันยาวๆ ได้เด้อจ้ะ โอ้ย จะเป็นงาม พู้นน่ะจ้าพี่น้อง เบิ่งดูล่ะ พ่อใหญ่ลาวเบิ่งข่าวลาวก็เลยเห็นจ้ะ โอ้ย ถ่ายไหนเนาะ เขาสิถ่ายงาม นางคือถ่ายบ่เป็นคือเพิ่นว่าเนาะ แต่ว่าก็เห็นอยู่ดอกจ้ะ พู้นน่ะ เบิ่งมันขึ้นดู
Siitä tulee uudestaan.
ตอนนี้เป็นเวลาอันตี 1 ครึ่งนะจ๊ะพี่น้อง นางลุกมาเบิ่งเนี่ยตี 1 ครึ่ง นางนอนหลับแล้วพ่อใหญ่ไปปลุกนางมาเบิ่งจ้ะ อุ้ย อยู่ทะเลอันที่นางเคยมาอันว่าสิซื้อบ้านนั่นล่ะจ้ะพี่น้อง เบิ่งดูจ้ะพุ้นน่า อุ้ย งามเด้ นางคือปรับอันโหมดกลางคืนอยู่ คือบ่เห็นคักเนาะพี่น้อง คือ แต่ว่านางเห็นด้วยตามันก็บ่ปานใดเนาะ มันก็ นั่นจ้า โอ้ย บ่เห็นนั่น อันนี้บ่เบิดบ่หนีเลย นี่จะยังเป็นแสงอยู่พุ้นน่ะ นางก็บ่เคยเห็นจักเทื่อเด้อพี่น้อง ดีแล้วว่าซั่น พุ่นจ้ะพี่น้องเห็นบ่ นางสิเอามืดๆ บ่ให้มันถืกกับอีเกิ่ง <laughs> นี่จังได๋จังค่อยงามพุ่นน่ะ เออ พี่น้องเห็นบ่จ้า
Quiet. You see first time?
Joo.
Yeah. <laughs> Me thinking, I look it 3 hour, I think if Oulu coming with
พุ่นน่ะจ้า เบิ่งดูจ้าพี่น้อง เบิ่งดูจ้า งามบ่ แสงเหนือจ้า แสงเหนือ มันไฟเธคบ้านเฮาแล้วจ้า <laughs> โอ้ย นางกะหาก็เห็นคือกันเด้อเนี่ย นางนอนแล้วพ่อใหญ่ปลุกนางขึ้นมาเบิ่งจ้ะ ปลุกนางลุกมา เกิดขึ้นมากะหาก็เห็นนี่แหละจ้ะพี่น้อง โอ้ พุ้นน่ะ มันบ่ชัดปานใดจ้ะ แต่ว่าก็พอให้เห็นแสงเนาะ โอ้ย นิ้วมือเย็นแล้วนี่ โอ้ย เห็นเท่านี้ก็ดีใจดอก บ่เคยเห็นจักเทื่อ แฮ่งใกล้สิได้เมือบ้าน แฮ่งมันบ่เห็นเนาะ มา 2-3 ปีเนาะ วันนี้เห็นแล้วจ้ะพี่น้อง โอ้ พุ้นน่ะ พ่อใหญ่ก็ได้ดาริ่งดาริ่งอยู่ <laughs> ว่าอยากให้นางเห็นน้องนุ้ยจ้ะพี่น้อง งามหลายพุ้นน่ะ เออ อยู่ หลานก็บอกว่าถ่ายรูปเอางามๆ เด้อว่าซั่น โอ้ย นางโทรมาเมืองไทยพอดีนี่จ้ะพี่น้อง อยากให้หลานเห็นนำ พุ้นน่ะ อุ้ย งามงามตัวนี้นะ แต่ว่า โอ้ย กล้องนางก็ถ่ายบ่เป็นเนาะ พุ้นน่ะ ถ่ายเป็น แต่ว่าก็อยากให้พี่น้องเห็นนำจ้ะพี่น้อง